ใจสั่งเสื้อหลายตัวนะครับ เป็น100ตัว200ตัว300ตัวลดได้ไหมนะครับ นี่เป็นคำถามที่ลูกค้าทักมาบ่อยมากนะครับ ของผมบอกตรงๆนะครับ ผมลดได้แค่ไม่เกิน 5% เท่านั้นนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวไปฟังเหตุผลของผมกันครับ ข้อแรก เนื้อผ้าของเรานะครับ เป็นไมโครเกรด A นะครับ ซึ่งไม่ใช่มีแค่ผมร้านเดียวแน่นอน เป็นไมโครเกรด A แต่ผมจะคัดคุณภาพที่ เป็นไมโครเกรด A อย่างเงี้ยยึดไว้ตลอดตามอุดมการณ์ของบริษัทนะครับ เราจะคัดสรรเนื้อผ้าที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัด2สี แขนสีดำอีกเสื้อสีหนึ่งนะครับ มีทั้งคอกลมและก็คอวีนะครับ ข้อแรกคือเนื้อผ้าเกรด A นะครับ แล้วมาดูข้อที่2 ข้อที่2คืองานสกรีนนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อน งานสกรีนสามารถสกรีนได้หลายสี นะครับ ใส่รูปได้ ใส่อะไรได้แล้วมีบางคนถามว่า มันมีร้านอื่นขายได้ตัวละ45 บาทอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมบอกตรงต่อให้1,000ตัวผมก็ให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าต้นทุนมันสูง 1 เสื้อเรามันแพงอยู่แล้ว 2 งานสกรีนแบบนี้ก็แพงแล้ว นะครับ แล้วมันแบบเป็นงานสกรีนแบบ สามารถใส่รูปรถได้อย่างเงี้ยครับ ใส่รูปวัวได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นงานสกรีนบล็อกผมก็ทำนะครับ แต่ว่า มันจะใส่ได้แค่ข้อความ แล้วรูปแบบเป็นลายเส้นนิดหน่อย เป็นข้อความขาวๆนะครับ ดังที่เห็นกันทั่วๆไปนะครับ ถ้ามองถึงในเรื่องการตลาดนะครับ ผมได้ยิน feedback มาจากลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่คุยกับผมมานะครับว่า เฮ้ยเสื้อแบบนี้มันทำการตลาดได้ดีกว่าเสื้อเป็นลายเส้น ยกตัวอย่างเช่น คุณเล่น Facebook อยู่ครับ พอคุณเจอรูปภาพนะครับที่สนใจหรือที่ถูกใจครับ คุณจะหยุดแล้วค่อยมาอ่านว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่มีใครไปปุ๊บปุ๊บแล้วไปอ่านก่อนนะครับ มันมีนะครับ แต่ส่วนน้อยมาก ลองสังเกตดูนะครับว่าจริงไหม แม้แต่เสื้อก็เหมือนกันครับ พอเราใส่อย่างเงี้ย คนที่เห็นปุ๊บมันก็จะเห็นว่าเฮ้ยรูปรถไถนะ คุณคือวงการเดียวกันกับเรา เราก็ไถนาเหมือนกันอะไรเหมือนกัน แล้วคนมันจะมาอ่านข้อความทีหลัง เหมือนคุณเดินไปใส่เสื้ออย่างเงี้ยไปเดินที่ในนานะครับแทนที่เขาจะอ่านข้อความก่อนนะเขาเห็นรถไถปุ๊บไอ้นี่มันมีรถไถ อ่ะงั้นไปคุยกับมันหน่อยดิจ้างมันหน่อยดิอะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นข้อดีกว่าการที่เราแบบ ใส่แค่ข้อความครับเหมือนที่เขาบอกคนไทยอ่านไม่เกิน8บรรทัดนะครับแต่คนจะดูรูปเป็นหลักนะครับ อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ เสื้อของผมมันสามารถทำการตลาดให้ได้นะครับแล้วยิ่งใส่เป็นทีมนะครับ สมมุติใส่เป็นทีมเป็นช่าง ก่อสร้างอย่างเงี้ย เป็น ลงผลงานได้เลย ผลงานบ้านที่คุณทำมาสวยที่สุดหลังไหนก็ได้ ลงหน้าตาเจ้าของไว้เลยก็ได้ แล้วก็ใส่ข้อความรายละเอียดตามนี้ แล้วไปทำก่อสร้างครับ เป็น10คน20คนอย่างเงี้ยครับ มันจะเตะตานะครับ เตะตาปุ๊บ สิ่งแรกที่เสื้อบ่งบอกเลย ผลงานบ้านหลังเนี้ยที่คุณทำเนี่ย สวยมาก มันจะเตะตาเลยว่าเฮ้ยบ้านสวยว่ะที่อยู่ในเสื้อแล้วนี่คือเจ้าของมัน แล้วทีนี้เขาจะมาอ่านข้อมูล นะครับโดยที่เขาไม่ต้องถามอะไรคุณสักคำเลย บางทีลูกน้องไปนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยหันหลังให้เจอปุ๊บเฮ้ยกูกำลังจะสร้างบ้านพอดี เห็นบ้านนี้คนนี้ทำสวยเฮ้ยมันเป็นทีมงานแล้วมันบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพครับ เป็นมืออาชีพยังไงนะครับ หนึ่งนะครับเราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งใส่เสื้อเหมือนกันทั้งหมด สองเสื้อที่เราใส่เนี่ยมีคุณภาพ นะครับแล้วที่สามนะครับโชว์ผลงานที่เราทำมาได้ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนทำงาน เราทำงานมาจากองค์กรไหน มาจากอะไรนะครับเนี่ย มันก็จะออกมาในเสื้อนะครับมันก็เลยกลายเป็นเสื้อที่ไม่ใช่แค่เสื้อนะครับมันคือเสื้อที่ ช่วยคุณทำการตลาดได้นะครับ ผลสรุปก็คือ งานแบบเนี้ย ผมลดให้ได้ไม่เกิน 5% จริงๆครับเนื่องจากต้นทุนเสื้อเนี่ย มันมาค่อนข้างสูงนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับรถบรรทุกไม่วิ่งนะครับ ราคาเสื้อขึ้นสูงมากดีดขึ้นสูงมากนะครับ ส่วนราคาสกรีนเท่าเดิมแล้วผมขายในราคาที่100 บาทเนี่ย คือแบบ ผมได้กำไรนิดเดียวเองครับแล้วออกแบบฟรีนะครับ คือ บางคนนั่งออกแบบอย่างเงี้ยครับต้องใช้เวลาเป็น10 นาทีหรือเป็น1 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้1แบบอย่างเงี้ยครับกว่าจะถูกใจลูกค้าอย่างเงี้ยครับ แล้วเราทำให้จนกว่าลูกค้าจะถูกใจนะครับแล้ววันหนึ่งสั่งมา50-60 เจ้าอย่างเงี้ยคือแบบบางทีก็เจ้าละตัวอย่างเงี้ยครับผมก็ ทำให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับคือยังไงก็ใจเย็นรอหน่อยนะครับเพราะแอดมินเขาก็ทำไม่ทันเหมือนกันนะครับคืออยากให้งานมันพรีเมียม ที่สุดนะครับคือ ผมจะทิ้งท้ายอย่างนี้ว่าถ้านึกถึงงานพรีเมียม ให้นึกถึงพวกเราแล้วกันครับคือผมจะไม่ทำให้เสียชื่อบริษัทแน่นอนครับถึงผมจะมาทีหลังนะครับ แต่ผมจะนำคุณภาพมาให้ลูกค้าทุกท่านนะครับดัง อุดมการณ์ของเราก็คือจริงใจนะครับฝ่ายขายจะต้องจริงใจกับลูกค้านะครับใส่ใจนะครับฝ่ายผลิตจะต้อง ใส่ใจกับชิ้นงานที่ผลิตออกมานะครับคุณภาพนะครับ เรามี QC คัดคุณภาพให้นะครับแต่ถ้าเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เช่นสั่งสีนี้มาเสื้อไปอีกสีหนึ่ง เราเคลมให้ทุกกรณีนะครับ นี่คืออีกข้อดีหนึ่งนะครับคือ service เราเคลมให้ทุกกรณีเลยผมไม่เสียดายเลยครับคือที่จะต้องมาแลกกับอย่างนี้นะครับ งานเสื้อคนงานนะครับเป็นงานสกรีนลงเนื้อผ้าอย่างที่บอกนะครับเช่นสีเทา มันจะคมชัดอย่างนี้นะครับแต่พอเป็นเสื้อสีเหลืองสีเขียวสีส้มมันก็จะกลายเป็นโทนสีนั้นนะครับเพราะว่ามันสกรีนลงเนื้อผ้านะครับมันจะไม่กระด้างเลยครับเวลาสวมใส่นะครับคือ ยังไงก็ท่านใดสนใจก็สามารถทางมาทำได้นะครับออกแบบฟรีไม่มีขั้นต่ำเหมือนเดิมนะครับส่วนคนที่สั่งหลายๆร้อยตัวนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับนี่เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผม แนะนำแล้วกันนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งมาทำได้ทักแอดมินมาทำได้นะครับ เราบริการเน้นคุณภาพแน่นอนครับ ขอบคุณครับ